Family Garden
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพิมจะพามา one day trip นะคะที่นครปฐมเอาจริงๆทริปนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก แต่ว่าสิ่งที่พิมอยากมานะคะก็คือ Family Garden นะคะ เป็นคาเฟ่ร้านอาหารของ ทำเหมือนรักเด็กเลยอะ
น้องเขาชื่ออะไร
<laughs> น้องเรนนี่
เรนนี่กับ
กับซันนี่
จินเว้ย
ตอนนี้นะคะพิมก็ได้อยู่ที่ร้านเรียบร้อยแล้ว เราสั่งอาหารกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรออาหารมานะ ร้านน่ารักมากๆเลยทุกคน เขียวๆอ่ะ เป็นต้นไม้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปกันเนาะ เนาะ เนาะ
เด็ดอุ๊ยเราทำตัวเขาเปื้อน
เด็กเปรต
เขาเรียกว่าเช็ดฆ่าเชื้อให้คุณนางนะครับเราจะไปเที่ยวสวนสามพรานครับข้างในสวนสามพรานจะมีคาเฟ่ชื่อปฐมคาเฟ่มัธยมคาเฟ่เหรอเอ้ยปฐมคาเฟ่
มหาลัยคาเฟ่เหรอ เอ้ย
ปฐมคาเฟ่มากินข้าวก่อนฮะ
น้อง little monster
Family Garden
เมนูแรกคือ หมุนหมุนหมุน
ลาบแซลมอน production ร้อยล้าน
ว้าว เราจะรออาหารมาทีเดียวนะคะ แล้วก็ค่อยกินทีเดียว เออ เราก็ว่าชิ้นเดียวไม่มีปัญหา ชิมก่อนว่ามันอร่อยไหม เราจะอธิบายได้มันอร่อย
จริงปะ
อืม
ชิงจ้ะ
อืมก็แต่ว่าที่นั้นกระทบ
จริงเหรอ
อืม แต่ถ่ายรูปไม่สวย
แตงกวานะ
แตงกวาไม่กระทบ ผักชีไม่กระทบ
นี่เหมือนเธอเลยสารเน่
ของคาวเฉพาะของคาว มันอยู่ข้างหน้าพิมพ์แล้วนะคะ จริงๆเรากดของหวานไปแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวของคาวก่อนนะทุกคน มันน่ากินมากๆ
มีฮกเกี้ยนครับ
อันนี้พิมพ์อยากกินมาก เพราะว่าพิมพ์ดูกีดกันมาข้าวผัดกิมจิ
อันนี้ข้าวผัดกิมจิครับ
ที่เรากำลังลุ้นอยู่ว่ามันคือชีสหรือมันคือไข่ตุ๋น
ชีส
ชีสเหรอ
ชีสยำผักดอง
ยำผักดองคุณยาย
ยายดายำผักดองยายดา
อ่า ตึ้งตึงตึงลาบแซลมอนนะคะ แล้วก็
ใช้เถากล้วย
ใช้เถากล้วย แปลว่า
ขนมหัวไชเท้า
อ๋อ
อืมโคตรดี
แซลมอนนะคะทุกคน เราว่าแซลมอนเขาอร่อยอ่ะ เดี๋ยวขอลองชิมใช้เท้ากล้วย
อันนี้ ใช้เถากล้วย
ใช้เถากล้วยไม่เคยกินเลย แต่ว่ามันเป็น signature นะคะของทางร้าน อู้อร่อย
เป็นไงครับมันก็เป็นประเภทเดียวกัน
อืม เหมือนกินกล้วยช่ายแต่ว่า
เป็นหัวไชเท้า
เป็นหัวชนะใช่หัวต้น สลัดอืมเขาเรียกว่านครปฐมหอยใหญ่
ไข่แดง
มันเป็นเมนู signature ของทางร้านนะคะ ซึ่งก็คือ
ป๊อปเป็ด
ต๊อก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 อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เป็น เป็น ข้ามค่ะ อันนี้เป็น
เป็น
เป็น
ข้ามค่ะ
ข้ามค่ะ อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยมากอ่ะ
ไอติมหรืออะไร
ทุกอย่าง
ก็มันคือของหวาน
เรียกว่าความรักนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนมาแล้วสั่งด้วยนะคะ ไม่มีปลา
ใช้เวลาว่ายอยู่
ตอนนี้นะคะพิมมาอยู่ที่สวนสามพรานนะคะ เป็น มีหลายอย่างเลยในนี้ <laughs> มีแบบเป็นตลาดด้วยนะคะ ข้างหลังเห็นเป็นตลาด ก็จะมีที่ทำกิจกรรม ที่นี่เขาจะเน้นเป็นแบบรักโลกนะคะ
ใช่
เออเป็นแบบพวก eco eco นิดนึง สินค้าแบบโอท็อปสินค้าทำเองเยอะมากเลย มีของกินน่ากินเยอะมากเลยอะแต่ว่าตอนนี้อิ่มมากๆเลยนะคะ ดูจากที่เราได้กินไป แต่อันนี้น่ากินมากเลยอะ
หรือความพอใจเท่านั้นก็พอ
ร้านทำกิจกรรมนะคะ ก็จะมีเมื่อกี้มีปั้นดินอยู่ข้างหลัง แล้วกำลังจะเดินไปซื้อบัตรเพื่อมาปั้นช้างกันนะคะ ร้อยมาลัยนี่ห้ามัดย้อม
อะไร
อะไรอะ
ก็ทำงวงไง ว้า ยังยังไม่ใกล้ นี่ไงช้างแอฟริกาแอฟริกา
เอาหมูแอฟริกาของเราไปอยู่ด้วยอะ จริงๆมันมีที่ดำนาด้วยทุกคน แต่ว่า มันดึกแล้ว มันเย็นแล้ว มันเย็นแล้วเราดำนาไม่ได้แล้ว
คุณใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับ อ้าวไม่ตอบหญิง คุณใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับ ไม่ตอบอีกแล้วหญิง คุณใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับ โน่น โน่นควาย
เราได้กินขี้ป่ะ
ได้ เหนื่อย
ลงหมัก หมักดิน หมัก
นะ ปุ๋ยมีสองชนิดปุ๋ยอินทรีย์กับ อ่าอินทรีย์
อ๋อแล้วก็จะเล่นว่าปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเหี่ยว